ครับสวัสดีครับผมสวัสดีเฮามันไทบ้านครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆครับผมมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับผมครับ สิเฮ็ดก้อยเนื้อครับก้อยเนื้อมื้อนี้แล้วก็สิจุน้ำแหน่จัก 2-3 คำครับผม นี่ครับมีเครื่องในครับผม30 กีบ ตับครับผมนี่ครับ ขอบคุณท่านผอ.ครับผมจัดเนื้อแซ่บๆให้อีกแล้ววันนี้ครับผมนี่ครับ พอดีมา รับจ็อบครับรับจ็อบกับทีมงานภูวิลล่า เด็กภูวิลล่า <laughs> เพิ่นว่า กับเซแมนครับน้องเน็ตครับแล้วกับพี่นมครับ ทีมงาน
เอาเกลือปะ
ครับครับผมเอาครับผม รับจ็อบเดี๋ยว
เดี๋ยวเอานี่
หมูป่าครับเอามาฝากผอ.ครับ
เดี๋ยว
ผัดเผ็ดหมูป่า
เพื่อยาเพิ่นจะ
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวกะสิทำการเฮ็ดกับข้าวก่อนครับก้อยแล้วก็สิซอยจุครับผม นะครับผม นี่ครับหลังจากซอยก้อยเรียบร้อยแล้วผมก็แช่ขี้เพี้ยไว้ครับผมขี้เพี้ยต้มมาเรียบร้อยครับผมนี่ครับ มักขี้เพี้ยไว้จักหน่อยแล้วเราสิทำการปรุงครับผม ส่วนตัวนี้คือย่างครับผมนี่ครับเนื้อติดมันนี่คือใส่แต่เกลืออย่างเดียวเลยนี่ครับ ผมมักแต่เกลืออย่างเดียวครับ อันนี้ก็ได้เห็ดเจียวจ้ำจุครับได้จุจักหน่อยอยู่ครับนี่ตอนสองตอนแซ่บๆเหมือนกันครับนี่ก็เนื้อไว้ย่างครับพี่น้องนี่ เอาเดี๋ยวปรุงก่อนครับปรุงกลับมาแต่งผ้าขาวมากินน้ำกันครับพี่น้องครับผม ล้างมือล้างมือล้างมือ ครับ ฝุ่นหนาเว้ย มานี่หูย่างเนี่ยเสือแบบมีเดียมแรครับผม ก้อยโคมๆครับผมเป็นยาเป็นยา
เอาแบบเป็นยาเป็นยา
นี่ครับผมเดี๋ยวจุจักบาทก่อนอดใจบ่ไหวกินก้อยต้องมีจุครับผมนี่ครับจุจักตอนจักใดก่อนครับผมเนี่ยผัดเผ็ดหมูป่า ข่าอ่อนครับกินกับก้อยสุดยอดแล้วนี่ครับผม มาครับทานแซ่บๆน้ำกันครับผม
เปิดรถให้พี่
ล็อกบ่ เปิดแล้วบ่ ไฟกระพริบยังเสีย ได้ยัง
ครับ
ครับเดี๋ยวน้องเอามาอยู่ครับ
นะแค่นี้นะ
ครับ จบก่อนเลยก็ได้พี่
จบก่อน
อาเน็ตยังไปเปิดได้มันเนี่ย โอเคดึกก่อนเลยพี่ นี่โอเคครับผม รอชมกันครับแซ่บๆน้องกันครับพี่น้องสวัสดีอย่างเป็นทางการครับมาครับจุแซ่บๆน้องกันวันนี้ นี่ สีจุอยู่บ่สี ขออนุญาตก่อนครับผมแจว ตอนแบบนี้เลยเนาะ4x4เลยนะ
ต่อให้ก่อนเราเคยบอก
มีคนซีโฟวิว
โอ้ย บางเล็กน้อย
ติดใจบ่โฟวิว
นี่ละนี่ แบบนี้เลย จุครับผมบานี้ กินธรรมดาแบบ
พัก
ผักมะนาวหมูครับ
เจ๊ก อ่ะ
พริกบ่เผ็ดได้พี่เขาบอก
แน่นอน
เติม
ขอบคุณครับ พอบอกพริก
พริกบ่เผ็ดพริกบ่เผ็ด
บ่ต้องทอนเลย
มองนอน
บ่ต้องทอนเลย
รอครับ
อืม
ยกเลย เส
ได้การ
เสียซิมาเบิ่งดูเส
เดี๋ยวเอานี่เอา
โอ้ได้พูด
เออ
เย็น
ลง
เมื่อใดเพิ่นหยุดก็ชวนเพิ่นมา กินข้าวนำกันเด้อสร้าง
เอา
หยังลืม
ทางเอฟครับ
ครับเดี๋ยวเมื่อใดเพิ่นหยุดจะชวนมานำ
ยอด
นะซูชิตับ
กินฮอดฝีมือเราอยู่
คำปุ่มๆเลย
น้องชายก็สิสุดยอดอยู่
ไปครับ
พี่น้องเอ้ยคุณนะ ดานไม่ขาวอ่อน เอาสิเอาตอนทำไรบัดนี้ฮะ
หมดแล้ว เป็น
ฮะ
เบา
บ่
อ๋อ
ใกล้อยู่ย่านบ่สองห้องพุ่น
นี่8x8 บาทนี้
แต่คูณแปด
คูณ8ไปเลย
เซบอกเข้าบ่เว้าบ่หยังแสดงว่าติดคอเด้อเซบอก
เอาเสียคนละตอน มาครับผมนี่ใหญ่แบบนี้เลย
เอาแบบนั้นเลย
แสงออกพอดีนะ
<laughs>
ไม่ต้องไต้เทียนนะ แสงออกแล้ว
จัดไป
อันนี้ ถ้าอยู่ข้ามกัน บ่ต้องเปิดไฟเนาะ
แสงออกเลยเนาะครับเนาะ
<laughs> ออกแจงเรื่องนี้ออกแจง
พอบอกเธอหนาบ่ต้องก้อยดอก
อืม เอาแบบนี้รถเรา
<laughs> ซอยกินรถ
<laughs> นี่มันมีก้อยเลยครับ
ตับนะ
ถ้าได้เนื้อคืออยู่ยาแก่นะมันเลือกได้
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ครับ
ลูกค้าประจำ
นี่
แจม
ได้ เดี๋ยวสิซอยให้เด้อเน็ตเด้อ
บ่อยาก
ต้องจักตอนนะ
ย่านเลย
จากตอน
เอาจักตอนเนาะ
มันบ่เป็นหยังดอก กินเนื้อยังดีกว่ากินปลา
มัน แม่ครับ
มา เอาบาทนี้
กินปลาอันตรายกว่าเลย กินปลาอันตราย
กินหมูอันตราย
แม่หมูดิบให้อันตรายนี่อันนี้ได้การอยู่นี่เอา นี่
ขอมาจัดให้ครับ
เฮ้ย <laughs> ไอ้นมสั่นคนเลย นี่ครับต้องมีน้ำเก๊กฮวยรองคอจักหน่อยกินเนื้อ
ถ้ามึงถือมีดกูจะย่างไก่มึงเลยกูย่าน <laughs> กูกินตับกูทำไงวะ
ไปฟานเด้อพากินเด้อ
แม่นบ่
อืม
โอ้มีแต่แนว
มึงซื้ออันนี้นะเป็นว่า
มันคือยากมากนะ
แซ่บๆเลยมึง เอาโต๊ะนี้เข้าเลย ในกระจุแล้ว
คนละครึ่งนี่
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย นะเอาตอนในถ้วยนะเสียไอ้ยกไข่เอา
โอ้ยพอแล้ว
เอา
มาชนไหม
คุณนะ โอ้มีโซนจุอีก
อืม หนัง
<laughs>
สุดาหมดแล้วบ่ครับ กูแบบโง่ครับ
นี่ กินต้องกินให้สุดนี่ ต้องแบบนี้
ผมพอดีเลย
โอ้นี่เนี่ยเอาถ้วยแก้วไปทางพอนะ
อ๋อเอาไว้ละเอาไว้กลางนี่ครับ
นี่ครับ เต็มบ่วงเลยสดเลยเลยครับนี่ สุดจัด
เลยพอบอกรอบหน้าไม่ต้องเห็ดก้อยละพอบอก
ซอยกินเลย
ซอยละกระย่างบ่
นั่น
ครับ ไปเลยครับผัดเผ็ดหมูป่า
สุดยอด
หมูอ่อนครับหมูอ่อนประมาณ8-9 โลเพิ่นวะ
อ่อนอยู่
ครับ ชิมมันยังเน็ตชิมไหม อะไรพี่ผัดเผ็ดหมูป่า มาจากนราธิวาส
เลือดติ้วไม่เหรอบ่
แม่นที่ว่ามาให้
ได้ กึ
แซ่บอยู่แต่ว่า
ดนะ
แช่ตู้เย็นไว้ตอนมา
มันกึดนะ
หนั
หนังไหม
ง
หนังโอเค
แต่เสียซิมไหม
บ่เหนียวปานใด
หนังมันกึด
กินได้อยู่ดอกบ่เผ็ดดอกเฮ้ยคำเขาเสียสุดยอดอีดีวะ
มีปักซ่องอยู่ประมาณเซนหนึ่งย่ำขาดเลยอ่ะ หมูป่าเขาวะ
ประมาณ30 โลมั้งตรงนั้น
อืม พวกย่ำบ่เข้าเลย
ขาแบ่งพูด
ครับ
หมูป่าเกี่ยวกันบ่วะคือย่ำบ่เข้าวะ
อ๋อ อันนี้เนื้อเสือครับ เนื้อแซ่บๆนะครับ เนี่ยตุ้ยเนื้อเสือดู
อะไรกัน
โอ้ผักอยู่ดี เหมือนเข้าไปซื้อคือบ่เคยได้เสือจักเถื่อเนี่ย <laughs> มีแต่เอ็นเขาเอาให้
เอ็นเข้าจั่วเลย
<laughs> ครับ
รูปหล่อ
เอ็นแบบ เอ็นเป็นเอ็นเลยนะบอ
ครับ
ไม่เลือกกันแล้วนี่ถ้าบ่ให้ก็บ่ซื้อ
เอาครับโอ้ยบ่ได้ถามเลยก้อยเป็นได้ไดครับขาดยังอยู่บ่นี่
สุดยอดสุดยอด
เนี่ยพอแล้วเนาะครับเนาะ
มื้อเช้าลืมเอา ไอ้นั่นนะผมใส่
ลืมใส่บีขวด
ให้ยายแบบโอ้ย
ครับ แซ่บๆครับผม มาครับกินข้าวนำกันครับผมพี่น้อง คนละตอนได้นี่สีเอาก่อนแล้วได้
บอก
นี่ครับพี่น้องเนื้อติดเสือ
ฟัง
เอานี่เด้ของสี
ของเสียอยู่นี่
หมักไว้ก่อน
มักไว้ก่อนเสียวะ
หมักไว้ก่อน
ตัวคำขอบ
ข้าวอ่อน
โซดา
น้ำมืดพอดีครับ
อยู่ข้างใน ห้อง ตู้เย็นนะตู้เย็นในหลังครัวน่ะอยู่ในช่องฟรีซข้างเทิงน่ะ
ได้
มันจะอยู่ข้างประตู
ลองอันนี้นะ
นะพี่ โอ้เต็มจานครับ
แบบ
เยี่ยมเยี่ยม
มีเดียม
ผู้เดียวกินเนื้อผู้เดียวเป็นไง
บอกเขาว่ามันแห้งหลายมันสิ
อืม
ยำง่ายจังหน่อย
มันจะเหนียว
ตามด้วยพริกสด
ลูกโดด
ฟังเสียง
ค่อยๆไป
เน้นๆ
ขออนุญาตคำโปม
ตบด้วยแอนตบด้วยตบด้วย
หมูป่าวะ
ใช่ครบครบ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงก็
ยำหน่อยเด้อยำหน่อยเด้อ ยำหน่อยได้
<laughs> กลืนนะได้บ่
ไม่ได้คืนนะ
มันกลืนอย่างเดียวเลย
จะอ่อนขาอ่อน
เบาเท่า เบาเท่า <laughs> บักใหญ่
หมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่านราธิวาส
จัดไป โซดาเย็น
เป็นเหตุ
<laughs>
อ๋อของนี่ก่อน
ครับเสียมาไหมเขา
อืม
สน
ชวนจุ
เลยมักไว้ทานแล้วของเนื้อแล้ว
ตักสดเลยนาย
ชวนจุชวนจุ <laughs> นี่แหละครับครบสูตรได้การ เจอกันคลิปหน้าครับเฮามันไทบ้าน
กินซี่กับเสียเลยเนาะ
สวัสดีครับ
ได้อารมณ์งานเลย
เต้าบ่เป็นเลย
แต่ว่าเนื้อย่างแซ่บดีวะเนาะเขาถ่าแล้วพี่เนาะ
ได้ครับอร่อย